โอเคครับ มาข้อที่ 3 ต่อนะครับ ก็จะมีความซับซ้อนขึ้นมานิดนึงครับ <coughs> โอเค ไปทีละ step เลยนะครับ start input นะครับ เก็บค่าไว้ในตัวแปร score score เท่ากับ input ใส่คะแนนใช่ไหมใส่คะแนนมา <laughs> ใส่คะแนนมาเมื่อ input เสร็จแล้ว เราก็จะไปเช็คใช่ไหมว่าไอ้คะแนนของเราอ่ะมันมากกว่าหรือเท่ากับ 80 จริงไหมเขียนเลย if ถ้า score มากกว่าเท่ากับ 80 จริงถ้าจริงก็ print a ออกมา print สมมติเขียนว่าคุณได้ a คุณได้เกรด A ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเล่นให้มันปริ้นเดี๋ยวค่อยเล่นดีกว่า อันนี้คือจริงนะครับปริ้นได้ A แล้วถ้าไม่ล่ะก็หรือถ้า ก็จะไปเช็คเงื่อนไข หรือถ้าโคลอนด้วยนะครับ <coughs> หรือถ้าคะแนน ไม่ใช่ หรือถ้าคะแนนมากกว่าเท่ากับ 70ถ้าจริงก็ปริ้นออกมาเลยว่าคุณได้เกรด B เกรด B แล้วถ้าไม่ล่ะ ก็จะไปเช็คเงื่อนไขต่อไปก็คือ หรือถ้า else if else if แปลว่าหรือถ้าคะแนนมากกว่าเท่ากับ 60 จริงก็จะได้เกรดอะไร C คุณได้เกรด C แล้วก็หรือถ้าอีก หรือถ้า else if คะแนนมากกว่าเท่ากับ 50ถ้าจริงก็จะได้ D ปริ้นคุณได้ เกรด D แล้วเงื่อนไขต่อไปก็คือหมดแล้วใช่ไหม แสดงว่า ถ้าไม่ละถ้าไม่ ก็ได้ F else นะครับ else แปลว่าถ้าไม่ก็ได้ else print คุณได้ F เกรด F โอเคครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ run code สมมติได้คะแนน 75 ต้องได้อะไร เกรด B ใช่ป่ะ เพราะ 75 มากกว่า 70 นะ เอ้ยต้องได้เกรด A ดิ 75 เอ้ยไม่ใช่เกรด B ถูกแล้ว <laughs> หลอนละ โอเค เกรด B ลองอีกรอบ สมมติ 79 ล่ะ ก็ได้ B ใช่ไหม81 ก็ต้องได้ A อยู่แล้ว 49 ล่ะ F 60 อ่ะ ก็ต้องได้ C เราสามารถเล่นเพิ่มได้อีกนะครับว่า สมมติ พิมพ์คุณได้เกรด A แล้ว พิมพ์เพิ่มอีกนะครับ ขอแสดงความยินดี ยินดี ด้วย นะ <laughs> เออเอาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเป็น F ล่ะลองเล่นดูแล้ว พิมพ์ อะไรดีติด F เสียใจด้วยนะ <laughs> เสียใจด้วยนะ พยายาม ใหม่ สู้ๆ ก็จะประมาณนี้ครับ เล่นได้ ลองดู มุด80 ได้ A แน่นอน คุณได้เกรด A ขอแสดงความยินดีด้วยนะ 49 คุณได้เกรด F เสียใจด้วยนะ พยายามใหม่สู้ๆ โอเคครับ ข้อที่ 3 ก็จะประมาณนี้